ที่ทำการปกครองจังหวัดอุดรธานีนะคะมีการเสริมความรู้สร้างความเข้าใจพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้กับบุคคลสูญหายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเตรียมความพร้อมของพนักงานฝ่ายปกครองค่ะ ที่ห้องประชุมชั้นสองอาคารสำนักงานศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานปิดการอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากรผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการใช้บังคับพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายประจำปีพุทธศักราช สองพันหกร้อยหกสิบห้า ค่ะ
นายสามารถหมั่นนอกค่ะปลัดจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าตามที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและกฎหมายอื่นๆนะคะที่เกี่ยวข้องหลายฉบับได้มีการกำหนดระบุตำแหน่งของข้าราชการในสังกัดกรมการปกครองมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนการสืบสวนสอบสวนคดีอาญามาเป็นระยะเวลานานต่อมาค่ะก็มีกฎหมายบางฉบับได้กำหนดระบุตำแหน่งเพิ่มเติมให้เจ้าพนักงานปกครองและนิติกรมีอำนาจหน้าที่ดังกล่าวด้วยจึงมีการจัดฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพนายอำเภอปลัดอำเภอเจ้าพนักงานปกครองนิติกรในสังกัดที่ทำการปกครองจังหวัดอุดรธานีข้าราชการตำรวจในส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีรวมสองร้อยสองคนค่ะ
ซึ่งมีอัยการจังหวัดอุดรธานีนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ซึ่งพระราชบัญญัติดังกล่าวได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็จะมีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับตั้งแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะซึ่งก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็เลยมาแล้วนะคะแล้วก็มีสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องกับอำนาจและหน้าที่ของพนักงานฝ่ายปกครองกรมการปกครองจึงให้จังหวัดแจ้งทุกอำเภอเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการบังคับใช้นะคะพระราชบัญญัติดังกล่าวที่จังหวัดอุดรธานีเป็นจังหวัดแรกค่ะที่มีการจัดอบรมเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ค่ะ